สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีพรีเมียม ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับศึกเพชรยินดีพรีเมียมครับแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับเริ่มแข่งขันกันเวลา สิบแปดนาฬิกาและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ชมได้ลุ้นได้ได้ได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกา แฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดเลยครับชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่นักชกญี่ปุ่นเจอกับเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ชิคาระนะครับนักมวยจากญี่ปุ่นซ้อมค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ อายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในมีของคอเด้งตีนะครับมีขวางแทงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดเลยแพ้คะแนนน็อตใหม่วรชา หก พฤศจิกายน หกแปด ที่ราชดำเนินต่อยที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนมนพการสิทธิเพชรฉลูกัน ที่ราชดำเนินนะครับต่อย หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ส่วนเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีมวยโคราชซ้อมสิทธิ์สุดยอดอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีนะครับต่อยมาเยอะกว่าเป็นมวยซ้ายบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงสู้ดีมีให้ตลอดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ ล่าสุดชนะน็อกยกสี่เสือดำอเพชรขุนศึก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่รังสิตแล้วก็ชนะน็อกยกสามเพชรอ่างเปาศิลพี่น้ำฝนที่ราชดำเนิน คู่นี้นะครับฝีมือกับบูเจอกันนะครับชอบไปที่เขตตะวันมกชสุพรรณบุรีกำลังสดกำลังมั่นใจนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกไปก่อนจะชนะชิคละเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ คู่สองเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมเจอกันกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เพชรพัชระนักมวยกาฬสินธุ์ซ้อมพอหลักบุญอายุ ยี่สิบสี่สูง หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกลัดตีดีแทงยัดไส้แรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดครับชนะมาต่อเนื่องเลยล่าสุดเพิ่งจะชนะปืนกลปอประจักษ์ไป ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ราชดำเนินก่อนนั้นก็ชนะคะแนนโชคดีเพชรแสงทองที่รังสิตแล้วก็ชนะคะแนนอินสลิกเพชรแสงทองที่ราชดำเนินครับ ส่วนคู่ชกสิงห์ก้องธรณีมวยไทยรุ่นน้องจากยโสธรอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซ้อมค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในคีบค้ำแทงดีหมัดคมศอกคมแทงยัดไส้แรง ล่าสุดชนะน็อกยกสามสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินและก็ชนะน็อกยกสอง เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยที่ราชดำเนินครับ คู่นี้นะครับเข่าเจอเข่าเพชรพัชระจะได้เปรียบในเรื่องของความเก๋ากระดูกประสบการณ์นะครับแต่ว่าเล็กกว่าเตี้ยกว่าส่วนทางด้านสิงห์นะครับกระดูกเป็นรองแต่ได้สดได้ใหญ่นะครับ ผู้ชนะของคู่นี้คาดว่าจะเป็นสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ เข่าเจอเข่าคนสูงกว่ายาวกว่าน่าจะได้เปรียบจะเอาชนะเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดชิมครับ แล้วก็คู่สามปากีสถานเอราวันนะครับ เจอกันกับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ปากีสถานนักมวยปัตตานีซ้อมเอราวันอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เป็นประเภทบูดูดันครับ เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีดีนะครับ สู้ดีมีฮึดตลอด ล่าสุดเลย แพ้คะแนนเพชรแสดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนเสือภูมิตีน้อยคาชินที่ราชดำเนินครับ ส่วนทางด้านของเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับ มวยร้อยเอ็ดซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่ง อายุ สิบหกสูงร้อยเจ็ดสิบ รุ่นน้องนะครับ มวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในขวาคอแทงเข่า แทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนตาเดียวปอปวิทย์ที่ศึกจิตเมืองนนท์ แล้วก็ชนะคะแนนเพลงเอราวันที่ราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนเพชรทองเก้าพัชรายิมที่กองทัพอากาศ คู่นี้ผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ แล้วก็ก่อนจะไปปิดท้ายคู่เอกนะครับ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทางช่องก่อนนะครับ มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับ ครบเครื่องเรื่องมวยไทยมีทุกอย่างนะครับ บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิก แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับ จากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เจอกับเพชรสองเลราวัยมวยไทยเป็นคู่เอกศึกเพชรยินดีพรีเมียมประจำพฤหัสนี้นะครับ เจ้าจากัวนักมวยสุราษฎร์ซ้อมเพชรยินดีอายุ สิบเก้าสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นดาวรุ่งฟอร์มสดสูงรูปร่างสูงยาวใหญ่ถนัดขวา ประเภทจังหวะฝีมือดีนะครับ หลักเหลี่ยมเชิงมวยดี ดักเตะดักต่อยดัก ดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับ ในมีขวางหน้าดันแทงไล่แขนฉลาด หน้าเสือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดี หน้าเสือสภาพแวดล้อมดี ล่าสุดชนะนอกเจ้าสีเพชรน้ำเอกสอเป็นบุตรที่ลังสิตแล้วก็ชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟขับในศึกบางแสนไฟลีกนะครับ ส่วนเพชรสองเลลาวัยมวยไทยมวยสงขลาซ้อมลาวัยมวยไทยอายุ สิบเก้าสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นมวยซ้ายนะครับ ประเภทบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในคีบค้ำแทงดีฟันศอกคม ล่าสุดชนะคะแนนเด่นผาด่างศูนย์กีฬากุดฉิม ชนะคะแนนแคนชัยพันดักรัตนบุรี แล้วก็ชนะคะแนนหยกมรกตปาดูอยุธยา นะครับ สดเจอสดนะครับรูป ผู้ชนะคู่นี้คาดว่าจะเป็นจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรสองลีลาวัยมวยไทย ไปได้ครับ และตัวสองตัวคัดสองตัวชอบศึกเพชรยินดีนะครับ ชอบไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทย แล้วก็ชอบไปที่จากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ